หมานะครับนั่งกินแบบเรียบร้อยแล้วครับ แต่หมูดิครับยืนกินแบบไม่สนใจใครเลย กินเอากินเอากินจนตัวอ้วนไปหมด กินอย่างเดียว ไม่พูดไม่จา คุณหมาก็กินใหญ่ครับไม่ยอมแพ้หมู โอ้โหกินกันใหญ่กินกันใหญ่ต่างคนต่างกินกันมา กินกันเข้าไป ไม่ยอมพูดยอมจากันเลย กินเข้าไป ดูตูดดิกินนะตูดเบี้ยวเลย กินกันเข้าไป หันตูดมาแล้วครับดูดิครับโอ้บันได <laughs> มีปานลงตูดด้วยครับ คุณแบ๊กครับคุณแบ๊กคุณแบ๊กเงยหน้าหน่อย คุณพลอยคุณพลอย อ๋อกินน่าดูเลย คุณสวย ลากไป อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ ไม่พูดไม่พูด ยิงยิง